ส่วนพื้นที่ภาคเหนือนะครับพบการติดโควิดซึ่งเชื่อมโยงการจัดงานเลี้ยงทั้งที่จังหวัดแพร่แล้วก็รวมถึงกรณีของโรงเรียนที่พิษณุโลกนะครับทำให้ทางผู้บริหารสั่งปิดเรียนชั่วคราวครับ เจ้าหน้าที่ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อภายในห้องเรียนโรงเรียนธีรธาดาพิษณุโลกและโรงเรียนนานาชาติเคมบริดจ์คอลเลจไทยแลนด์อำเภอเมืองพิษณุโลก หลังผู้บริหารสั่งปิดเรียนนะครับเนื่องจากพี่ชายของนักเรียนที่เดินทางกลับจากกรุงเทพถูกตรวจพบติดโควิดนักเรียนถูกกักตัวและตรวจหาเชื้อ ที่จังหวัดแพร่นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งก่อนหน้านี้พบผู้ติดโควิดพร้อมดำเนินคดีกับโรงแรมที่จัดเลี้ยงมีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ กำชับให้คุมเข้มมาตรการเฝ้าระวังนะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง ล่าสุดจังหวัดแพร่มีผู้ติดเชื้อสะสม 96 คนและเสียชีวิต 2 คน ส่วนที่จังหวัดลำปางเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองร่วมกับสาธารณสุขและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบโรงงานของภาคเอกชนในอำเภอเมืองว่าปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิดหรือไม่โดยให้คำแนะนำและกำชับมาตรการเฝ้าระวังโรคอย่างเข้มงวดครับ